สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้แอร์อยู่ที่เมืองแชงกรีล่านะคะ ก็วันนี้ พิเศษหน่อยตรงที่ได้มานอนโรงแรมที่สามารถจะเดินออกมา ชมบริเวณข้างนอกได้ ตอนนี้แอร์ก็ เดินออกมานะคะ ดูวิวทิวทัศน์ดูบ้านเมืองนะคะ บรรยากาศสบายๆ ติดลบสามองศาเองนะคะ แต่คิดว่าทำใจมาคิดว่าจะหนาวกว่านี้ แต่ว่าโอเคลบสามนี่ก็ถือว่ายังพอทนไหว เดี๋ยวแอร์จะให้ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวแอร์จะให้ดูโรงแรมนี้นะ สวยมาก นี่นะคะ เป็นไง สวยไหม ก็เดี๋ยว ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปแล้วไม่ต้องยืนแล้วลูกนั่งแล้วลูกยืนเลย เลยลูกเลย
ยืนเลยเหรอ โอเค นะ อ่ะยืนข้างแม่ก็ได้
เอาหนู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 
เอาเลย อ่ะ โอเค
สวยไหม วิวสวย
นี่ โรงแรมนี้สวยมาก แต่ไม่ได้นอนที่นี่นะคะ เดิน ต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงโรงแรมที่แอร์นอนแล้วนะคะ <laughs> อยากจะเอาอากาศไปฝากเพื่อนๆจังเลย อากาศดีมาก แล้วก็ หนาวมาก มัน มือแข็งแล้วค่ะ หนาวจริงๆ หนาวสุดๆเลย ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีไปขึ้นกระเช้า ขึ้นภูเขา หิมะมังกรหยก นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะ สวยแค่ไหนนะคะ ก็วันนี้ก็เดินทางมาประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อย กิโล จากเมือง อ่า จากเมืองต้าลี่ มาที่เมืองแชงกรีล่า ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง วันนี้แอร์ก็นั่งรถยาวเลย สิบ ชั่วโมง เต็มๆนะคะ ทั้งหนาว ทั้ง มือจะแข็งด้วย ก็ เดี๋ยวยังไง ถ้ามีอะไร ของน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะซื้อไปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ก็คิดถึงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย